ริมแม่น้ำตาปี ไอ้ยาสุดยอดเล่นฉีดกันอย่างนั้นเลยเหรอโอ้โหพี่หลวงสุดยอดสุดยอดสุดยอด พี่เอาเลยเอาเลยไอ้ยาร้อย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  สุดยอดโอ้โห เดิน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 ร้อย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 โอ้ฉีดก็ไปฉีดก็ไปได้ล้างรถ <laughs> โอ้นี่เล่นดูดกันอย่างนี้เลยอันนี้ ลุงลุงล้างรถล้างรถ ล้างรถล้างรถล้างโอ้โหนี่เอาไม่เป็นอายุเยอะแล้วก็น่ารักดี <laughs> ไอ้น้องไปซื้อถังลงข้างนั่งท้าย <laughs> คนเดียวไม่สนุกไง
เดี๋ยว
มันต้องมีหลายๆคนนะเอาแค่นี้ อ้าวแล้วที่ไอ้นั่นไปไหนแล้วเมื่อกี้เราไม่เห็นเหรอ
ร้านอะไร
หมูกระทะหมูกระทะ
ยังไม่ถึง
เอานี่ไงนี่ไงนี่ไงหมูกระทะ คาเฟ่ริมน้ำ
เออ
ติงติงติงติ๊กชื่อเอ้ยยา
นี่ไงร้านเนี้ย
เปิดไหมเปิดไหม
บ่ายสามเปิดบ่ายสาม
โอ้โหนี่ไงนี่ไงเรามานั่งดูครับ ให้ดูครับให้ดู สุดยอดไหมฮะสุดยอดไหม <laughs> สุราษฎร์สงสัยก็เร่งโซนนี้ยังไม่สายอยู่ยังเช้าอยู่ครับ เดี๋ยวน่าจะคึกคักตอนเที่ยงเที่ยงเอาฉีดไปเลยพี่หลวงฉีดไปเลย ฉีดเลยพี่หลวงผมอยากเปียก <laughs> อยากให้รถเปียก
นึกว่าอยากลงไปเปียก
นี่โอ้โหดูดินี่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  สืบสานว่ามันแบบว่ามันไม่ทั่วบ้านทั่วเมืองอะนะ ที่ นี่ถ้าสงกรานต์นะถ้าไม่เกี่ยวกับรถแบบว่ากังวลเรื่องรถเนี่ยก็จริงๆจะไปนู่นแหละ ไปนั่งริมทะเล
เออตอนนี้พอไปนั่งไม่ได้เหรอมีทะเลไหมแถวเนี้ย
ไม่มีหรอกสุราษฎร์นะนู่นไป นู่นนู่นไปเกาะหมุยนะเกาะหมุยก็ต้องไปแต่เช้าตีสี่ตีห้านู่น ไปตอนนี้หาเดี๋ยวพอถึงเวลาหา กลับมาไม่ได้ กลับออกจากเกาะหมุยไม่ได้มันความแพอะ แพใหญ่แล้วแต่ว่าเรือเขาเรียกเรือฟอรี่ เป็นเหมือนเราวนดูวนเที่ยวได้แต่วนเที่ยวอ่ะ ไม่มีใครอยู่ใต้รถ ดูดูดูอ๋อดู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 จะ เด็กน้อยๆ เอา ตามภาษาวัยรุ่นน่ะ สืบสานวัฒนธรรมไทยนะครับอย่าให้เขมรมันเคลมไปนะครับแต่ว่าเขมรเคลมไปแล้วเรียบร้อยแล้ว
เค็มทุกอย่าง
เอาไปตามแล้ว ไปตะไปตะไป นี่คือรายงานข่าวครับ <laughs> ริมแม่น้ำตาปีครับ ในบ้านดอนนะครับบ้านดอนสุราษฎร์นะฮะนี่ไงก็มาสาดในรอบเมืองเนี่ย เมื่อก่อนมันมีงานแบบงานประจำปีด้วยนะแปลกเพราะเรามาถามว่ารู้ได้ไงก็มาขายของกันทำไมก่อน คือไปทำ YouTube ไปถ่ายวิดีโอมา5 ปี ตั้งแต่5 ปีก็ไม่ค่อยได้ลงมา เลยไม่รู้ว่าเวลาสงกรานต์อ่ะ เขาเป็นยังไงกัน แต่เมื่อก่อน ขับรถให้คนนั่งท้ายรถตั้งนั้นนะ เราไม่เคยเล่นหรอกลงไปก็ ก็ธรรมดาปกติ แต่ไม่ได้เล่นหรอก นี่สืบสานวัฒนธรรมไทยบ้านดอนอุ้ยสุดยอด <laughs> สุดยอด โอเค โอเค รายงานข่าวจากช่องรีวิว <laughs> รีวิวตะดนแต่นี้รีวิวสงกรานต์ครับ <laughs> อันนี้ศาลหลักเมืองนะครับ นี่ศาลหลักเมือง นี่ศาลหลักเมืองนี่ผมให้ดูนะฮะอันนี้ศาลหลักเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนี่อยู่ตรงนี้ฮะ นี่น้องๆหนูๆเอาเต้นใหญ่เลยผู้หญิงสุดยอดสุดยอดโอ้โห my god เอาสั้นๆดีกว่าครับเร็ว